สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีข่าวสารสำคัญนะครับที่เรายังคงต้องติดตามกันอยู่นะครับโดยเฉพาะ การประกาศข้อมูลสำคัญของทางสหราชอาณาจักรนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสภาวะตลาดเมื่อวานกันก่อนนะครับว่า มันเกิดอะไรบ้างนะครับทำไมทองคำถึงวิ่งค่อนข้าง ผันผวนนะครับแล้วก็ US ดอลลาร์กลับมาแล้วนะครับทำไมยังคงปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่องอีกนะครับหลักๆแล้วนะครับวันนี้ เรามาดูนะครับว่าเมื่อวานมีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจเลยนะครับก็คือ 1 เป็นในเรื่องของข้อมูล PPI นะครับหรือว่าดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับแล้วก็เป็น ข้อมูลสำคัญที่บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐได้อีกตัวหนึ่งนอกเหนือจาก CPI นะครับปรากฏว่าตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ติดลบ 0.2% นะครับคาดการณ์ว่าจะออกมา 0.4% นี่ก็คือคาดการณ์เพิ่มแล้วนะครับแต่ว่าพอออกมาจริงๆนะครับคือออกมาอยู่ที่ 0.7% นะครับแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าเอ๊ะเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันยังคงไม่ลดลงแบบทั้งหมดอย่างที่หลายๆฝ่ายมองเอาไว้นะครับเพราะว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่าต้นทุนผู้ผลิตเนี่ยมันยังคงสูงอยู่นะครับแสดงว่าเฟดอาจจะต้องมีการขยับเขยื้อนและในการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินหรือว่าอาจจะเพิ่มความเข้มงวดนะครับในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกนะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ตลาดกังวลทีนี้นะครับมันมาประจวบเหมาะพอดีกับการประกาศตัวเลขinitial jobless claim หรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาน้อยลงนะครับอยู่ที่ 194K นะครับแปลว่าคนตกงานในสหรัฐเนี่ย มันน้อยลงนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันก็เลยตรงกันพอดีกับการที่เฟดบอกว่าโอเค เขาเนี่ยนะครับได้โฟกัสตลาดแรงงานถ้าตลาดแรงงานเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับแน่นอนนโยบายในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะยังคงมีอยู่พอเป็นแบบนี้ตลาดก็เลยมองว่าโอเคเฟดอาจจะต้อง คงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงยาวๆนะครับรวมถึงมีการปรับอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปด้วยอันนี้ก็เลยส่งผลให้ US ดอลลาร์ของเรานะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นนั่นเองทีนี้พอ US ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับสิ่งที่ได้รับผลกระทบหลักๆเลยนะครับก็นี่เลยครับราคาทองคำต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อคืนเมื่อเช้านี้เลยนะครับสดๆเลยก็ได้ลงมาทำ new low นะครับหรือว่าจุดต่ำสุดอีกครั้งที่ราคาประมาณ 1,825.78 นะครับแต่ว่าถ้าถามผมนะครับถามผมเดี๋ยวเราอาจจะรอดูสภาวะตลาดกันก่อนเพราะว่า ถ้าเราดูทางเทคนิคนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น low แล้วก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ 1,825.78 นะครับเป็นแนวรับในระดับจะว่าเป็น day เลยก็ได้นะครับเป็น day เลยก็ได้ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ในทางเทคนิค indicator ต่างๆนะครับผมใช้เป็น RSI นะครับก็มีสัญญาณกลับตัวอยู่ด้วยนะครับมีสัญญาณ RSI Divergence อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหน้า sell อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นจุดสุดทางหรือเปล่านะครับในการปรับตัวลงเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังความผันผวนตรงนี้ของราคาทองคำไว้ด้วยนะครับแล้วก็ข่าวอื่นๆนะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างในวันนี้นะครับในวันนี้ก็จะมีการประกาศ ข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับที่ตลาดน่าจะโฟกัสอย่างหนึ่งเลยก็คือตัว Retail Sale ของสหราชอาณาจักรนะครับคาดการณ์ ในครั้งนี้ว่าออกมาดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าออกมาดีขึ้นแบบนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้สกุลเงินปอนด์นะครับปรับตัว แข็งค่าขึ้นได้เพียงระยะสั้นๆนะครับถามว่าทำไมถึงระยะสั้นๆแน่นอนเราต้องดูว่าเราเทรดสกุลเงินปอนด์ cross กับอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเทรด cross กับ US ดอลลาร์เนี่ยแบบนี้มันก็อาจจะเป็นการปรับตัวระยะสั้นนะครับเพราะว่า US ดอลลาร์ตอนนี้ต้องบอกว่าแข็งมากๆนะครับแข็งมากๆราคาปัจจุบันของดัชนี Dollar Index นะครับอยู่ที่ 104.3 ประมาณนี้นะครับ 104.3 นะครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับส่วนโซนสำคัญถ้าถามว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับส่วนตัวผมก็มองว่า อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณนี้ได้เลยนะครับบริเวณ 105 ได้เลยแต่ก็อาจจะไม่ใช่วัน 2 วันนี้นะครับนะภาพรวมอาจจะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแต่ก็ระมัดระวังการย่อตัวนิดนึงทางเทคนิคนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสขึ้นไปได้นั่นเองเพราะว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันส่งผลให้ สหรัฐเนี่ยนะครับมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับแล้วก็เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าได้นั่นเองนะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่มีโอกาสทำให้ราคาน้ำมันมันปรับตัวลงได้ในช่วงนี้นะครับก็คือเป็นผลพวงมาจากการที่กลุ่ม G7 นะครับแล้วก็ยูโรโซนเองเนี่ยได้มีการ ตั้งเพดานราคาน้ำมันของรัสเซียนะครับว่าไม่ควรจะเกินประมาณ60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาที่รัสเซียเนี่ยสามารถขายได้นะครับกับกลุ่มประเทศพวกนี้นะพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนการผลิตน้ำมันการขุดเจาะน้ำมันต่างๆเนี่ยนะครับมันจะต้องมีต้นทุนนะแล้วการได้ราคาที่มันไม่ดีนะครับราคาที่มันไม่สูงตามที่เคยได้มาก่อนเนี่ยอันนี้มันก็เลยอาจจะส่งผลกดดันต่อเศรษฐกิจรัสเซียนะครับแล้วก็กดดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันยิ่งปรับตัวร่วงลงมาได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเป็น WTI นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับมีการปรับตัวร่วงลงมานะครับสำหรับราคา WTI นะครับแต่ว่า ในทางเทคนิคนะครับในทางเทคนิคแนวรับ 77.466 ก็ยังคงน่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่า ทะลุผ่านลงมาได้นะครับมีโอกาสลงมาทดสอบที่ 75.9 นะครับแต่ก็ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบราวๆนี้นะครับน่าจะไม่ไปไหนมากนะครับเพราะว่าปัจจัยมันมีทั้งสองทางนะครับเหมือนกับว่าถ้าจะกดดันเนี่ยก็กดดันได้ไม่สุดนะครับแต่ว่าถ้าจะผลักก็ผลักได้ไม่สุดนะครับยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอติดตามข่าวสารในช่วงของสัปดาห์หน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารมีไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ายังคงต้องระมัดระวังความผันผวนในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์กันอยู่เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ